สวัสดีครับผมช่องครับผมก็มาครับ one block EP ที่ 24 มาเจอกันอีกแล้วนะครับ นะ โอเควันนี้เราจะมาเล่นกันต่อเลย คือเราไม่อัปเกรดอะไรบล็อกสักวันหนึ่ง ตั้งแต่มีน้ำกับลาวาที่ทำให้เราต้องเสียเวลาในการเก็บ กอง น้ำนะครับผู้ชม เราก็มันจะเสียเวลาเพิ่มไปกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาเก็บน้ำ นะครับ ถ้าผมเจอแก๊สแล้วก็ผมรีบเลยนะครับ แต่น่าจะขุดเร็วด้วย ไม่ได้ใช้คำสั่งเลยนะครับ เอา นี่ โอเค เราก็ได้นะมาด้วยแต่ว่าเราเก็บไป เรามีอยู่แล้วนะครับ ถ้าผมเจอแก๊สนะผม ใช้ดาบฟันก่อนเลยก่อนที่มันจะบิน โอเค โอ้ลาวา เอา ลาวาอีก หมดทางแล้ว หมดไหมเอา เดี๋ยวเราเก็บกล่องก่อนดีกว่า โอเคชุบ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  กล่องว่างไม่มีเลย หากล่องว่างก่อน กล่องเต็มบ้านแล้วตะกิปเปอร์มาเยืนตรงนี้แล้วก็ระเบิดหนึ่งทีผมว่าไม่รอด นะ เดี๋ยวผมไปเล่นมาครับเอาชีวิตรอดเวลาจบซีรีส์นี้ ขี้เกียจเล่นเยอะนานเกินไปนะครับ ถ้าจบซีรีส์แล้วก็มั่วสับสนอีกจบตอนไหนกันแน่ไม่รู้อีก นั่นคือปัญหานะครับ โอเคเอาทอดมาด้วย ขนมปังทอดโอเค ลาวาเรามีเหล็กไหม โอเคขอเหล็กเท่านี้ เก็บลาวาสักอันหนึ่งไม้หมดเลย รู้สึกครับอะไรก็ เอามาหกอีกแปดนึงเอาไปใช้ ประโยชน์อย่างอื่นบ้าง เพราะเราครับแต่ถังน้ำอ่ะผู้ชม ดูนะมันก็ได้มาสองถังอ่ะผู้ชม เห็นนะได้แค่สองถังนี่ แล้วมันคุ้มเหรอที่ว่ามันจะมาเพิ่มอีก อ๋อว้าว เฮ้ย <gasps> ผู้ชมครับ ผม เจอ เฮ้ย โอ้ my god What อะไรอะไรอะไร อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ รู้แล้วว่าให้มาสามหัวเท่านี้อะไรก็ ทำให้ผมต้องตกใจเลยนะครับ ตกใจมากๆ แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะไม่ได้ฆ่าเจ้านี้เลยเราจะฆ่ายังไงอ่ะผู้ชม ไม่มี obsidian ไงผู้ชม obsidian พวกนั้นใช้กับลาวาและตอนนี้เรา มี pickaxe ขุดเพชรไง แต่ว่าเราตอนนี้ต้อง ไม่มี obsidian ก่อน ฆ่าก็ง่ายๆแหละแต่ว่า อันนี้ผมก็ไม่ได้ฆ่ามันนะครับก็เก็บไว้ที่ของสำคัญเลย นี่ เชด ว้าวเชดโด นี่ของดีที่สุดนะครับผู้ชม นี่แหละเอาแล้วมาวางเทียบกัน เราก็จะได้ค่าไปก่อน ลาวาก็ต้องเริ่มอุ่นแล้วนะครับ เริ่มตอนนี้ไม่ใช้แล้ว เก็บไปเรื่อยๆ โอ้โห พังแน่ 3 2 1เอาเจอลาวาอีก บอกแล้วว่าพัง ครับต่อ เอามาเลย ก็ต้องเอาไปใช้อย่างอื่นด้วย บึ๊บ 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 โอเค ไป เรารีบไปมานับเกรดกันก่อนว่าจะเป็นอะไรผู้ชมอยากดูอุ้ย อุ้ย นาเดียผู้ชมโอ้โห เจ้าตัวนี้รู้ว่าไม่เคยเห็นอะไร แต่ว่ามันมาเยอะมาก เห็นลาวาแล้วรู้สึกเสียดายของ มานี่เลย น้ำมานี่ก่อนนะ เธอหน้า อ่ะนี่แหละโอ้ โอเค แล้วก็ขุด เสียดายลาวาเอาไปทำอะไรอ่ะ เสียดายลาวาผู้ชม สงสารลาวา โอ้โห โอเค ให้โปรได้เยอะขึ้นมา แต่ว่ามันอัปเกรดหมดนะเราจะได้ทุกสิ่งมาเลยถ้ามันอัปเกรดอันสุดท้ายอะ เอา เกมมานี่เลยมา มานี่เลยมา โดนช็อตเดียวกับผมตายเลย นะถ้าว่ามันอัปเกรดถึงสุดท้ายแล้วหรือว่า10นะ ของอาจจะมีทั้งหมดเลยแบบว่าไม่ต้องอัปเกรดอะไรแล้วของเดิมๆที่เราเคยขุดจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนว่าไม้อะตอนนี้ไม่มีไม้เห็นไหม จะมีของพวกในเลเตอร์ ผู้ชมก็รู้ มันมีดินด้วยแล้วเราได้ดินมาไหมไม่นะ เมื่อกี้มันมายังมาอย่างว่าดิน นั่นไง โอเค อันนี้ไม่ใช่ขุดเร็วแล้วขุดแล้วไม่ได้อะไรเลย นี่ถ้าเราไม่มีไอ โอ้ no โอ้ตูลาวาเผาอีกแล้ว จะได้ของเลยอ่ะ ต้องรีบเก็บ โทษนะ อึ๊บโอเค เอา รู้แค่นี้เอง อย่างนั้นเหรอ เอา ทำไมรู้เท่านี้อ่ะ แค่นี้เอง3รูเอง แล้วมันหมายความว่าอย่างบึก ดีนะที่ว่าผม เห็นทัน ถ้าน่าบอกแล้วถ้าผมเห็นอ่ะ ผมดูรีบเลยรีบโทรแจ้งตำรวจเลย โอเคแล้วว่าลากัน ก่อนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ ที่ว่าประหยัดสุดก็จะหมดไปเรียบร้อยโอเคก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเล่นมาครับพรุ่งนี้ขออนุญาต พรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ทำคลิปนะครับตอนนี้แบตเหลือ36ก็ไม่เป็นไรทำกันต่อดีกว่า ค่อยลา โอเค เนี่ย โอ้โห ถ้าเจอ ghast อันตรายหน่อย แต่ว่าถ้าเจอ creeper ก็อันตรายพอๆกับ ghast อันไหน ghast มันพ่นระเบิด แต่ว่า creeper มันระเบิดจริงๆเลยนะครับ นะ แล้วพอมันระเบิดถึงมันก็จะให้รูมาด้วย แล้วรูผมต้องอุดไอ้ที่ว่าอย่าให้ creeper ระเบิดที่เดียวคือ ตรงนั้นน่ะแหละ ที่เป็นกล่องเยอะอ่ะแล้วใส่ของอ่ะ creeper ระเบิดนัดเดียว แหลกเลย เพื่อนผมบอกด้วยว่า น้องผมบอกด้วยว่าเล่น Minecraft one block พอเล่นถึงค้างเลยโทรศัพท์เขาน่าจะช้านะครับ โอเคแล้วว่าคลิปนี้ได้เวลาลากันสมควรนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย